ชิ เยอะ เยอะ
ทำไมแกถึงยังไม่เอาจริงสักที มันน่าเบื่อนะรู้ไหม
เยอะ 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 นี่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ฉันมองเห็นในอนาคตนี่นะ ฮึบ
น่าสนใจแต่ก็ไม่เท่าไหร่
อย่า
แกดูมีความมั่นใจไปหน่อยมั้ง แกคิดว่าแกคือผู้ให้กำเนิดพลังของคล็อกแมนอย่างนั้นเหรอ
ฉัน เป็นในสิ่งที่ฉันบอกว่าเป็น เย้ย เย้ เย้เย้
ไทม์ไลน์01ท่านหัวหน้าของแกได้ชุบชีวิตแกขึ้นมาด้วยพลังของเขาและของข้าผสมกัน แต่พลังที่เขาขโมยจากข้ามันมากเกินไป เลยทำให้ทั้งท่านหัวหน้าและทุกคนถูกฆ่าในทันที แกอยากรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าแกไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดพลังของคล็อกแมนยังไงล่ะแต่เป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆในร่างกายของข้าเท่านั้น
เฮ้ยนั่นพ่อนายเหรอ นี่นายเล่นมุกอะไรของนายเนี่ย เยอะ
ตอนที่ท่านหัวหน้าของแกได้ขโมยพลังของข้า ข้าใช้เวลาไม่นาน ข้าทำให้เวลาช้าลง เลยทำให้วินาทีพวกนั้นเป็นเหมือนพันปีสำหรับข้า ข้าสร้างภาพลวงตา ทั้งจักรวาลขึ้นมา บนหัวของข้า ตรวจดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อเลือกทางที่สมบูรณ์แบบและไร้ขีดจำกัดและพาตัวข้าไปยังชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ
จะเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เย้ยเย้
<laughs>
เย้เย้ เย้ น้อยแก เยอะ เยอะ
มันมีอยู่หลายทางเลือกที่ทำให้ฉันขายหน้าและพ่ายแพ้ และถูกขังไว้ ก็ข้าไม่ใช่ผู้เป็นอมตะไร้พ่ายนี่นะ แต่ตัวข้ามั่นใจ และทำให้ข้ามั่นใจว่าข้าจะทำได้
เย้ย
ในเส้นเวลาของอนาคต และข้าเลือกมาหนึ่งเส้นทาง ที่จะทำให้ข้าชนะได้อย่างสมบูรณ์แบบ แกจะพยายามก็ได้นะ พยายามหยุดฉัน โดยใช้กระบวนท่าที่โหดที่สุดของแก เอาสิ ถ้าแกคิดว่าทำได้
ชิ แกเป็นคนขอเองนะ ฉันขอสั่ง การเสริมพลังที่ไร้ขีดจำกัด เย้ย ชิ เย้ ยลองชิมดาบศักดิ์สิทธิ์หน่อยเป็นไงล่ะ เย้ ไปลงนรกสักแกน่ะ เยอะ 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 เยอะ
มันก็แค่ภาพลวงตา แต่ว่านั่นคือท่าไม้ตายของแกแล้วเหรอ
เยอะ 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 หน่อย
หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว ยะ
เฮ้ย เดี๋ยว ดาบฉัน คิดเยอะฮะ เยอะเป็นไปไม่ได้เยอะ อะไรวะเนี่ย
เป็นเวลามากกว่าพันปี หลายพันปีที่ข้าเห็นสิ่งที่เป็นไปได้เป็นล้านล้านครั้ง หลายพันปีที่ข้าเห็นเส้นทางอนาคตที่ข้าตายไป ข้าขอเสี่ยงเพียงครั้งเดียว และในที่สุดข้าก็ได้ดาบเล่มนี้มาครอบครอง และข้าจะไปสู่จุดการปกครองที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ฉันขอสั่ง ให้แรงโน้มถ่วงมันย้อนกลับ
เปล่าประโยชน์ พอแกพยายาม
อย่า
แกก็เลยพ่ายแพ้ แต่สิ่งที่ถูกใจข้าที่สุดคือ ทุกการกระทำของแกกำลังจะทำให้ข้าชนะ แกอยากรู้ไหมว่าทำไม อยากจะรู้ไหมว่าทำไม
เย้ย
แกจะตกอยู่ที่นั่งลำบากซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เย้ เย้
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เย้
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เย้
และในเมื่อแกเห็นแสงแห่งความหวัง
เย้
แกก็จะได้เห็นความจริง และมันก็จะทำให้แกจิตใจสลาย
เย้
หลังจากนั้นแกจะต้องเสียสละตัวเอง แกก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด หลังจากนั้นโลกใบใหม่ ก็จะเป็นโลกที่ไม่มีแกอีกต่อไป ถึงตอนนั้นข้าจะเริ่มต้นการปกครองที่สมบูรณ์แบบ
เย้ เย้
ลองเปลี่ยนความจริงดูสิ
เย้
ถ้าคิดว่าทำได้ ข้าจะสนุกไปกับความทรมานของแกเอง
เจ้าเทพเจ้าแห่งนาฬิกาก้นแกซี่ พลังการจู่โจมเวลา เย้ เย้ ดาบคู่ใจของข้า ไปด้วยกัน ชิ
นี่มันเหมือนในภาพยนตร์เลยนะ แต่ว่าไม่ดีแล้วล่ะ อีธาน มิสเตอร์ 099 ได้ยินหรือเปล่า
มีอะไรนั่นเหรอไอเซอร์
การต่อสู้ชี้ชะตาได้เริ่มขึ้นแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไง
ฮะ ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
ฟังนะทางฉันเองก็ลำบากเหมือนกัน เพราะงั้นเลิกเล่นเกมแล้วบอกมาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ซินิสเตอร์ถูกปล่อยตัวแล้ว พระเจ้า ทำไมถึงต้องทำลายบทพูดฉันด้วยเนี่ย
ฉันกำลังจะไปหา
นี่
พาคนอื่นไปด้วย
ด้วยความยินดี
พวกมันบุกมาพวกมันบุกมาจงไป
สกัดมันไว้ก่อนสกัดมันไว้ก่อน
ยิงสกัดมันไว้
คุ้มกันจีแมนอพอคลิป
ไป
พวกยิงสกัดเอาไว้เอง
ไป เอาล่ะทุกหน่วย เบียดเบนความสนใจจีแมนอพอคลิปยื้อมันไว้จนกว่าไททันจะมา
รับทราบคำสั่ง
รับทราบคำสั่ง พร้อมนะ
พร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ
จัดการมันจัดการมัน
ปกป้องจีแมนอโพคลิปให้ได้
เอาล่ะทุกคนไปเลยหลบไปดิจิตอลวู้ยิงมันเลย เฮ้ยเพื่อนฉัน cameraman ทุกคนประสานกันโจมตี ไปเลยไปเลยหลบไปดิจิตอ
ยิงมันพวกเรา
ลไอ้พวกบ้าดิ เฮ้ย
อย่าปล่อยให้มันหนีพวกเราตามไปยิงมันยิงมัน
ไม่ให้หนีหรอก
ไป
เฮ้ยลงไปดิจิตอลโว้ยเฮ้ยโอ้
สกัดมันก่อนฉันบุกไปเอง
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วเดินหน้าต่ออย่าได้ถอยทุกคนเฮ้ย
อย่าให้มันผ่านไปได้
พุ่งทะยานชิ
ยิง
ยิง
ตายกันให้หมดสิพวกแก
เฮ้ยน้อยแกนะเพื่อนฉัน
เยอะ
แกจะไปไหน
เยอะ เยอะ
โจมตีมันอย่างต่อเนื่องให้มันมาถึง
ไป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 
พวกเราไปเลยบุกเลย
แต่จริงก็ตามฉันมาสีหัวส้วมกระจอก
บุกอย่างต่อเนื่อง
จัดการมันเลย เนี่ยค่ะ
ยาฮู
ยาฮูปากจะสิ
โอ้สวยโอ้
นี่แน่
อะไรวะเนี่ยช่วยด้วย
เอาละพวกเราคนฮัดดินสอ ไปเปิดประตูให้ไททันออกมาเลย เปิดประตูให้ไททันออกมา พวก cameraman กำลังยื้อไว้อยู่ตอนนี้นะทุกคน
มาแล้วไปแล้วไปเลย
เปิดประตูทะลุมิติ ย่า
ไงไอ้จีแมนนี่คือเซอร์ไพรส์สำหรับไอ้เด็กเวร
โย
ได้ท่านมาแล้ว
โย
ขอบใจเพื่อน
เฮ้ยต่อให้จะมาสักกี่ลูกฉันก็ปัดได้และหลบได้หมดนั่นแหละ
ตายซะพวกแก
ตอนนี้ล่ะ
น้อยเจ้าไททัน
นี่ละชิด ไปเลยกู
เกาะฉันไว้นะเราจะไปด้วยกัน
ยิงมันยิงมาเลยยิงมัน
แฮชชิด
ไป
ฮุบ ฮึบ
ฮูบ
สวยแล้วไงพวกเราโดนล้อม
เอาไงต่อดีล่ะ
ก็คงมีแต่ต้องสู้แหละ พวกมันเยอะขนาดนี้จะสู้ไหวไหมเนี่ยยังไงก็ไม่เดี๋ยวต้องลองเสี่ยงดู
เออมันจะมาแล้ว
มองขึ้นไปข้างบนสิ ไอ้พวกนั่น
ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณท่านหัวหน้า ชิบ เฮ้ย เย่
โอ้ยทำได้ไงเนี่ยสุดยอดเลยครับ
นอนน่ะสิ
ต้องอย่างนี้สิ
เอาล่ะทุกคนมาหยุดยั้งจีแมนอพอคาลิปกันเถอะ